สุนารีสร้างบ้านหลังใหม่วิวภูเขาเผยภาพที่ดินกว้างใหญ่อลังการ เตรียมสร้างสวรรค์บนดินอีกคนสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างสุนารีราชสีมาที่ก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์ภาพที่ดินผืนงามเตรียมสำหรับสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนและความคืบหน้าไปเยอะมากแล้วโดยล่าสุดสุนารีได้มีการโพสต์ภาพคลิปโชว์ที่ผืนใหญ่ที่เตรียมไว้สำหรับสร้างบ้าน ซึ่งตอนนี้ได้มีการขุดบ่อไว้เก็บน้ำ พร้อมมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นที่เรียบร้อย เรียกว่าพร้อมมากสำหรับการสร้างบ้านหลังใหม่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ ที่ด้านหลังเป็นวิวภูเขาและวิวสุดลูกหูลูกตา โดยสุนารีได้มีการเขียนแคปชั่นระบุว่าเจาะน้ำบาดาลติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขุดบ่อไว้เก็บน้ำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดไปคือทำบ้านหลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สร้างบ้านแล้ว เลิศมากค่ะพี่ ดูทำเลแล้วน้องว่าสวยค่ะ ปลูกต้นไม้ ต้นมะม่วง ลำไยโอ้ยได้กินผลค่ะ เป็นร่มด้วยค่ะ มีหนองน้ำแล้วสมบูรณ์ค่ะพี่ โอ้ยสวยค่ะ ยิ่งใหญ่มากค่ะ ที่บ้านไร่อุทัยเปล่าค่ะพี่สุ ที่สวยมากค่ะ นอกจากนี้ยังรวมถึงหนุ่มไอซ์ศรัณยูก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่า landscape สวยมากครับ และสุนารีก็ได้มีการตอบกลับว่าไว้เสร็จแล้วมาเที่ยวนะลูก หน้าหนาวอากาศเย็นสบายมาก